ตอนนี้เรามากันได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแล้วบนดินแดนแห่งทะเลทราย ดูเหมือนว่ารถของเราจะติดบั๊กกันไปแล้วทุกคนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุตส่าห์จะออกเดินทาง ดูเหมือนว่า โอ้โห โอ้โห ติด โอ้โห ดึงดึงดึงไม่ได้เลยอันนี้อันนี้คือจับไม่อยู่เลย โอ้สงสัยรถเราขนของเยอะเกินไปทุกคน สงสัยจะขนของเยอะเกินไปจริงๆ มีของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์มากมายเหลือเกิน พวกล้อนี่จริงๆก็ไม่ได้ยางแตกหรือจะไปเปลี่ยนอะไรกลางทางอยู่แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องตาย น้องตาย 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 โอ้โหเต็มหัวไปดีหนึ่งช็อตนี่เติมกระสุนได้เป็นไงอ่าโคตรเท่อย่าว่าแต่อาหารเลยปืนเปินนี่คือเก็บมาเยอะก็ไม่ได้ใช้เอาจริงอะน้ำหมูน้ำมันนี่คือเอาจริงๆแทบไม่ได้ใช้อะไรเลย ทุกคนคงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมเฮ้ยเพนสีเพนสีหลุดออกมาจากรถได้ไงเนี่ยนี่รถติดบั๊กใช่ไหมเนี่ยทำไมของมันหลุดออกมาหมดเลยพวกของกินนี่ไม่ต้องเอาไปหมดก็ได้มั้งเสียเวลาเก็บอุตส่าห์ไปเก็บมาถามว่ามีตัวอะไรให้ยิงอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะขี้เกียจเก็บละอะไรที่มันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปหมดก็ได้มั้งกระจกกระจกรถหลุดใส่ก่อนกระจกนี้จำเป็นอยู่นะเออไม่ใส่เราจะมองไม่เห็นทางนะทุกคนไอ้เป็นสีลุกขึ้นมานั่งดีๆเร็วเร็วๆพี่จะขับรถแล้วอ่ะนั่งสวยๆไปรถยังขับได้ปกติอยู่โอเคไม่มีปัญหาโอเคเราจะลองมุ่งหน้าต่อไปอีกสักหน่อยนะดูว่าจะมีอะไรที่มันแปลกใหม่บ้างหรือเปล่าแต่ถ้ารอบนี้เราไม่เจออะไรแปลกๆใหม่ๆแล้วเอ่อ part นี้อาจจะเป็น part สุดท้ายของดินแดนทะเลทรายแห่งนี้นะเราจะปิดซีซั่นหนึ่งไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นซีซั่นสองที่เป็นแดนหญ้ามันมีอีกหลายด่านอยู่ใช่ไหมแต่พี่จำไม่ผิดมันมีอีกประมาณสองด่านสามด่านนี่แหละเราก็จะได้ไปขึ้นเนื้อเรื่องใหม่ๆออกไปเดินทางผจญภัยในที่ใหม่ๆกันและหลังจากเราผจญภัยครบทุกอย่างแล้วเราก็อาจจะมีชีวิตติดสุ่มเกิดขึ้นในดินแดนของ The Long Drive แห่งนี้นะทุกคนควรจะหลับนอนก่อนเพนสีง่วงใช่ไหมเพนสีขึ้นมา แม่ขึ้นมาดีๆเพนสีเอ้ยนั่งดีๆน่าจะคาดเข็มขัดนิรภัยให้เพนสีได้นะโอเคเดี๋ยวหลับพักผ่อนแป๊บนึงเช้าที่แสนสดใสมาถึงแล้วไปไปกันต่อเพนสีเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปหาที่ที่ดีๆให้อยู่อาศัยอ่ะ แม่นี่พี่พี่กิจใส่หมวกด้วยหล่อมากเลยอ่ะสรุปพี่ยังไม่รู้เลยว่าปุ่มไหนกดที่มันจะเปลี่ยนมุมมองมุมมอง <laughs> ก็ได้ไปเลยน้องๆรักกันทุกคนเลยเออเออพี่กิจรอไหมอะทุกคนเลยพี่กิจเอออยู่ในดินแดนแห่งทะเลเสือเอ้ยเอ้ยเปิดจกก่อนเปิดจกเปิดจกเปิดจกหน้าพี่กิจเขาจะไปไหนอ่ะ <laughs> หน้าเขาฮามากเลยใส่หมวกแต่ว่าฮามากเลยนะหัวมันปอนๆรีบๆยังไงไม่รู้ใครรู้ปุ่มเปลี่ยนโหมดมุมกล้องเอ่อที่แบบเห็นตัวเองได้อะจาก first person เป็น third person บอกพี่หน่อยนะโอ้โหวูดดี้นั่นนายเหรอเออบางครั้งการเดินทางมันก็ต้องมีจุดหมายใช่ไหมพี่รู้พี่รู้ว่าทุกคนชอบให้พี่ขับไปเรื่อยๆแต่พี่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูอะไรใหม่ๆบ้างที่ทุกคนจะได้ไม่เบื่อนะยังไงก็ฝากทุกคนไปติดตามซีรีส์อื่นๆของพี่กิตเขาด้วยจริงๆพี่กิตก็ตั้งใจทำทุกซีรีส์ออกมาให้ดีนะแต่บางซีรีส์ก็แทบไม่มีคนดูเลยบางทีมันไม่แจ้งเตือนด้วยพี่เข้าใจ สำหรับใครที่ไม่แจ้งเตือนจริงๆพี่แนะนำว่าให้กดยกเลิกการติดตามแล้วกดติดตามใหม่แล้วก็กดกระดิ่งกดหัวใจใหม่อีกรอบนึงนะทุกคนและแน่นอนตามสัญญาเราจะมีการเพิ่มเกมผีมากขึ้นนะแล้วก็จะมีการเพิ่มเกมเอาชีวิตรอดให้มากขึ้นด้วยไอ้พี่กิจเขาชอบเอาชีวิตรอดมากเลยนะจริงๆอ่ะรู้สึกว่าบ้านแต่ละหลังนี่แบบคือกว่าจะเจออ่ะมันเป็นการขับรถที่แสนทุกข์ทรมานมากเลยนะโดย Dusty Trip มันยังแบบเจอบ้างอ่ะอันนี้คือแบบขับแทบหลับบ้านยังไม่เจอบางทีขับไปสิบนาทีบ้านหลังนึงยังไม่เจอเลยอ่ะมันเงียบแล้วมันเหงาแล้วมันควรจะมี เพนสีน่ากลัวเหลือเกินเพนสีก็พกแฮมเบอร์เกอร์มากินด้วยนะเนี่ย <laughs> ยังอยากกินเบอร์เกอร์ของเพนสีอยู่เดี๋ยวเราลองออกไปส่องดูหน่อยสิว่าว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียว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 เบรกเบรกเบรก หมุนหมุน drift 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 เรียบร้อยฮะโอ้ยเวียนหัวเอออยู่ไหนอยู่ไหนก่อนเดี๋ยวเอออ่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่าเพนสีบอกหนูเมารถแล้วค่ะคุณพี่ค่ะเอออย่าเพิ่งเมารถเพนสีเอ้ยไหนไหนไหนไปส่องดูก่อนดีว่ามีเฮ้ยกล้องส่องทางไกลนี่แหละของสำคัญเอามาปั๊บอืมเราต้องเดินทางไปทางนี้ไปทางนี้อีกโอ้โห ลูกพี่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรเลยอันนั้นอะไรอ่ะเห็นไหมตรงจุดไกลๆอ่ะเฮ้ยเหมือนเสาไฟนะแต่เท่าที่มองไปไกลๆนี่คือแบบโอ้โหนู่นโอ้โหไม่มีอะไรเลยคือแบบไม่มีแบบไม่มีจริงๆอ่ะอันนั้นอะไรก้อนหินธรรมดาพี่ว่ากล้องส่องทางไกลนี่เราต้องเก็บไว้แล้วแหละแล้วนี่เราต้องถือกล่องกระสุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วในการขับรถของเราเนี่ยไม่น่าจะจำเป็นนะ <laughs> คือเราถือนี่มาด้วยไงแล้วก็เออเออมันมันทำให้มองมองโอ้ยโอ้ยโอ้มองทางยากมากเลยไปหนทางยังอีกยาวไกลมากๆเลยทุกคนการเดินทางแสนโดดเดี่ยวชีวิตที่เปล่าเปลี่ยวและโดดเดี่ยวของเรายังต้องไปกันอีกไกลนะเด็กน้อยคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขาดมทินเนอร์เด็กผู้ชายคนนั้นดูซึมเศร้าในมือของเขาดมทินเนอร์ฉันผ่านมาพบประสบเจอชโอละเฮอเธออันตรายที่นี่มันช่างเงียบเหงาเหลือเกินอ่ะมันรู้สึกเงียบเหงาจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองพูดว่าเหงาเหงาจังอยากมีใครสักคนเคียงข้างถึงแม้พี่จะมีเพนสีอยู่แล้วแต่เพนสีไม่คุยกับพี่เลยเฮ้ยเพนสีจะเออของมันไม่ร่วงจริงแฮะไม่กระเด็นออกมาเลยโอ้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 ยรถตีลังกาอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะเพนเพนเพนสี เพนสี โอ้ไม่หัวใจพี่สลายเพนสีหายไปไหนโอ้ไม่ไม่มีแรงขับรถเลยเพนสีหายเพนสีหายไปไหนกระเด็นหน้าต่างไม่ได้ปิดเพนสีหลุดออกนอกหน้าต่างว้าย ไม่น่าเปิดหน้าต่างทิ้งไว้เลยเพนสีหลุดออกไปทางหน้าต่างแน่ๆเลยอ่ะโหมันเป็นความซึมเศร้าเลยทุกคนตอนนี้พี่กิตกำลังเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเพราะน้องเพนสีหายตัวไป ทำไมน้องเพนสีถึงมาจากพี่กิตไปแบบนี้แล้วพี่กิตจะอยู่ยังไงพี่กิตจะอยู่กับใครพี่กิตเหงา พี่กิตวาเว และพี่กิตเววะเฮ้ยอันนั้นอันนั้นคือป้ายรถเมล์หรือเปล่านะอืมดูเหมือนจะเป็นป้ายรถเมล์จริงๆด้วยไอ้ไอ้ไอ้มีรถบัสรถบัสรถเก๋งรถเบนซ์มอเตอร์ไซค์จอดก่อนเลยจอดก่อนเลยอืมเปิดได้ไหมปึ๊บอืมเปิดไม่ได้แฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาทางเปิดประตูก่อนแล้วน่าจะต้องเปิดจากด้านหน้าหรือเปล่าเออไม่ได้แฮะเปิดไม่ได้อะแล้วแล้วจะขึ้นไปขับยังไงอะเออเปิดไม่ได้อะมันจับไม่ได้อะดิอืมเออยากแฮะมันกดจับไม่ได้ทุกคนพยายามแล้วอะแต่พี่กดจับไม่ได้จริงๆโอ้พี่ขอโทษนะพี่อยากขับรถเมล์มากเลยอะของของเฮ้ยเฮ้ยของดีของดีทุกคน เราเจอของดีอืมอยากเปิดดูเนื้อหาด้านในมากเลยอะ ยังเซ็กซี่เหมือนเดิมเลยครับเออตอนนี้ผมโสดด้วยนะครับพอดีแบบว่าเอิมภรรยาคนที่แล้วผมเพิ่งเพิ่งจะตายไปครับโดดลงหน้าต่างตายออกไปเมื่อกี้ตอนนี้ผมโสดมากเลยอ่ะเผื่อคุณผู้หญิงอยากไปด้วยนะเออประตูรถเปิดไม่ได้เอออยากขับมากเลยรถเมล์เสียดายจังแต่จริงๆแล้วผมว่าเจ้าไอ้ไอ้กล้องส่องทางไกลนี่จำเป็นอยู่นะเออแล้วมันส่องขณะขับรถไม่ได้ด้วยผมจะทำให้เราเห็นเห็นของทั้งหลายทั้งแหล่อันนั้นอะไรอ่ะป้ายหลุมศพเหรอ มันทำให้เราสามารถมองเห็นได้อะว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะแวะตรงไหนได้บ้างอะไรบ้างอะนะผมมันเป็นป้ายหลุมศพโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มีเลยใช่ไหมเอามือไปจับปูนาก็งับทันทีจะทำยังไง แมงเม่าไม่มีตีก็ตีไม่ถูกถูกก็ไม่ตั้งใจตีปูมีตารอบตัวแต่ทำไมคิ้วปูมันไม่มีอันนั้นคืออะไรอ่ะเฮ้ยเหมือนจะของใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนู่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 นไปอันนี้ของใหม่ของใหม่เฮ้ยพาเดียวได้เจอของใหม่อยู่ทั้งเจอของใหม่อยู่แล้วก็ยังไปต่อใช่ไหมทุกคนขอเป็นกำลังใจด้วยขอเป็นกำลังใจก็ด้วยการกดคนละหนึ่งไลค์นะทุกคนหนึ่งไลค์ของคุณมีค่าโอ้โหไกลมากเลยอ่ะนี่ขับมานานมากยังไม่ถึงเลยนี่ไม่ได้ขับบนถนนด้วยนะนี่ฉีกออกมาจากถนนด้วยแต่คิดว่าปลายทางของถนนมันน่าจะไปบรรจบแถวๆนั้นพอดีแหละมันเป็นสถานที่ที่ พี่ว่าพี่น่าจะยังไม่เคยไปหรือเปล่าคล้ายๆกับหอคอยนะแต่ในความรู้สึกที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนหอคอยแต่นั่นก็หอคอยนั่นก็หอคอยแต่มีหอคอยน่าจะมีถนนอยู่ใกล้ๆคิดว่าไม่น่าพลาดนะโอ้เพิ่งสังเกตมันมีแอนิเมชันตอน ตอนเท้าแล้วเหยียบคันเร่งด้วยเห็นไหมว้าเหยียบเบรกเหยียบเบรกอ่ะมันเปลี่ยนขาด้วยดูเฮ้ยเพิ่งสังเกตนะเนี่ยนี่ขับมาตั้งกี่ อี พี แล้วหก อี พี ใช่ไหมเพิ่งมาสังเกตเอา อี พี นี้เนี่ยเอ่อถนนถนนถนนบนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรหาถนนไม่เจอเลยจ้ะเฮ้ยมันเป็นสถานที่ที่แปลกใหม่นะสถานที่นี้อาจจะไว้ติดต่อกับมะนาวต่างดุษก็เป็นไปได้นะเนี่ยเออเราต้องระวังก่อนเป็นไปได้เป็นไปได้เขาจอดเขาจอดเขาจอดปั๊บคิดถึงเป็นสีจังเหงามากเลยการเดินทางที่ไม่มีเธอนี่อะไรอะหลอดไฟเหรอเฮ้ยเหมือนก๊อกน้ำนะเฮ้ยมี water อยู่ด้วย water water เออ water water เอ้ยเราไม่ได้เอาถังมาแฮะแต่เราต้องกินก่อนตอนนี้หิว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 อะไรกินได้ก็ต้องกินไปก่อนอ่ะโอ้แล้วก็หนังหมูเน่าๆเราก็ต้องกินว่าแต่ว่าแต่ฉันอุตส่าห์ขับมาทางขึ้นอยู่ไหนไม่มีไม่มีทางขึ้นโอ้โหทุกคนมันคือแท้งน้ำโอเคพี่เข้าใจแล้วมันคือแท้งน้ำที่จะทำให้คุณมีน้ำกินอืมนี่เปิดน้ำไหลลงมาแค่นี้เลยแท้งน้ำเลยขับมาแทบตายฮ่าเห็นสีก็ไม่อยู่เหงาหัวจิตหัวใจเหงามากเลยทุกคนว่าแต่ถนนอยู่ไหนโอเคถนนอยู่ตรงนู้นถือว่าเรายังไม่ได้ห่างถนนมากนะยังพอรับได้ช่วงนี้คลิปเช้าคนดูของเราก็ค่อนข้างจะลดลงในปริมาณที่มากพอสมควรนะไม่ว่าจะมวยไม่ว่าจะเดอะสตอกเกตคนดูของเราอืม แทบไม่แวะมาดูเลยแต่ถึงไม่แวะมาพี่ก็ยังทำต่อไปนะส่วนใครที่ยังไม่รู้ตอนหกโมงเช้ามันมีคลิปเกมอื่น map อื่นด้วยนะอย่าลืมแวะกันเข้ามาดูบ้างนะครับเฮ้ยว่าแต่ พระอาทิตย์แสบตาเหลือเกินแต่ว่าช่วงกลางคืนดีนะเราจะเห็นแบบแสงไฟระยิบระยับทำให้เราขับกลับถนนง่ายขึ้นอ่ะเดี๋ยวขับไปถึงถนนก่อนเดี๋ยวเราค่อยนอนนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบว่าแต่ช่วงนี้เราไม่ค่อยเจออะไรที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเราเลยอ่ะเช่นเพนสีคนใหม่พี่ต้องการเมียคนใหม่ เอามาอยู่บนรถกับพี่พี่ต้องการพี่ไม่อยากอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายพี่เหงาหัวใจน้องเข้าใจไหมว่าพี่เหงาหัวใจไม่เข้าใจไม่เป็นไรพี่ขอนอนก่อนสักงีบหนึ่งเพราะยามค่ำคืนมันช่างน่ากลัวเหลือเกินนะทุกคนอ่ะเช้าเช้าแล้วก็ได้เวลาทางเดินกันต่อบ้านช่องก็ช่างแสนหายากซะเหลือเกินโอ้ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเหมือนมีปั๊มปั๊มปั๊มน้ำมันเอาแหละเราได้ที่แวะแล้วเบรกหน่อยโอ้ยเออแตกแตก <laughs> หัวแตกรอบสามเริ่มไม่ไหวละสภาพร่างกายเอ่อยาง ยางยังก็พอไหวนะแต่แม็กนี่ไม่น่าไหวถังน้ำถังน้ำที่ดีและมีประโยชน์อันนี้แปะได้ไหมแปะไม่ได้ดิมันไม่ขึ้นให้แปะเนี่ยเออเอ้ยอย่าหกหมดดิไอ้ จะหกทำไมเนี่ยเราต้องเอาแก๊สผสมกับ oil ในปริมาณที่เท่าๆกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 โอ้โหรถมอเตอร์ไซค์หนักมากแต่ว่าพอพอจะจับได้อยู่ฮึบแต่ต้องหมุนก่อนหมุนหมุนระวัง เฮ้ยหนักเหลือเกินเดี๋ยวเติมแก๊สลงไปก่อนแก๊สอันนี้อะไรแก๊สอีกหนึ่งมาช่วยช่วยกันเติมหน่อยอ้าวอ๋อถูกแล้วถูกแล้วแล้วก็เอ่อ oil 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 ข้างนอกน่าจะไม่มีนะเอา oil ในรถก็ได้ oil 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 นี่มา oil รถเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกเติมลงไปอ่ะเติมลงไปเฮ้ยอย่าหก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 หกไหมหกไหมไม่หกไม่หกไม่หกไปบนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์กันบ้างดิไปฮึบฮึบเฮ้ยมันไม่ลุกอ่ะมันลุกไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ว่ามีปัญหาละเออเออออกก่อนออกก่อนรถน่าจะติดรถน่าจะติดฮึบเดี๋ยวออกมาก่อนฮึบเฮ้ยรถติดจริงๆอ่ะไม่ใช่กรุงเทพก็รถติดได้ล้อหลังมันติดล้อหลังติดอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงออกมาใหม่ก่อนเนี่ยดึงไม่ออกเลยดึงไม่ออกอ่ะนี่อึ๊บไปยกไปติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะเออมันติดอะไรไม่รู้อ่ะฮึบลุกได้แล้วลุกได้แล้วมาไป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  let's go เออพอได้อยู่พอได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขนของก่อนไหนๆก็ไม่มีเพนสีละเราไปมาทั้งอย่างนี้นี่แหละเอ่อคำถามเดียวคันนี้มันตั้งขาตั้งยังไงอืมไม่น่าจะตั้งได้สินะเฮ้ยมันต้องมีขาตั้งดีอืมอืมอืมขาตั้ง ขาตั้งอยู่ตรงไหนก่อนเราต้องเติมแก๊สกับ oil ไปให้มากที่สุดใช่ไหมเพราะหนทางข้างหน้าอะไรมันจะหมดบ้างเราก็ไม่รู้และเราไม่สามารถพกอะไรไปได้เยอะด้วยตอนนี้เรามีอยู่ห้าลิตรเดี๋ยวนะเปิดฝาก่อนปั๊บเปิดยากเปิดเย็นซะด้วยเราเอาพวกอาหารอาหารใส่ไปได้ไหม ใส่ลงไปโอเคได้อยู่แล้วก็เออน้ำน้ำนี่เราแปะไปได้ไหมอืมเหมือนจะแปะแปะแปะยังไงอะมันแปะไม่อยู่อะดิ ปิดฝาได้ไหมน่าจะได้มันน่าจะล้นล้นออกมาหน่อยแล้วก็ แก๊สกับ oil แก๊สกับ oil นี่น่าจะยังพอไปหาด้านหน้าได้อยู่บ้างนะคิดว่านะคิดว่า ยัดลงไปยัดลงไป oil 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 อันนี้ oil หรือเปล่าไหนๆก็ไม่มีเพนสีละไม่รู้จะอยู่ทำไมแล้วก็ไปด้วยมอไซค์แล้วกันมีแต่แก๊สแฮะขอกระสุนไปหนึ่งกล่องแล้วกันนะไอ้กระสุนนี้น่าจะต้องยัดไปเยอะๆหน่อยอนาคตเราจะเจออะไรบ้างก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ยัดเข้าไปแล้วก็ปิดปิดปิดโอเคไปเฮ้ยพอเราจะไปรถสตาร์ทไม่ติด oil มากเกินไปเหรออืมเดี๋ยวแต่ตอนเนี้ยรถตั้งไม่ได้ เอาอีกแล้วทำไมเราไปไหนช่างยากช่างเย็นเหลือเกิน เหนื่อยใจเหนื่อยใจจริงเราจะได้ไปอยู่ใช่ไหมอันนี้อันนี้แก๊ส ฮึบเดี๋ยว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 ไหลไหลไหลฮึบฮึบขึ้นมาดิเฮ้ยมอไซค์เป็นอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ยโอ้เหนื่อยใจจริงอืมทิ้งไปก่อนสิหรือติดอันนี้อืมทิ้งไปก่อนสิมันควรจะพลิกได้ก่อนเด้ โอ้โหมันพลิกไม่ขึ้นเฮ้ยอึบอึบขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ่าอ๋อนี่นี่คือตั้งขาตั้งหรือเปล่าอ๋อใช่นี่มันตั้งขาตั้งได้โอเคเฮ้ยเหนื่อยใจตั้งขาตั้งกด spacebar โอเคขวาจะทำเป็นทุกคนเอ้ยขวาจะทำเป็นอ่ะเติมแก๊สเข้าไปก่อนรู้สึก oil มากกว่าแก๊สรถสตาร์ทไม่ติดอีกนะต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะอืมสตาร์ทได้ยังทีนี้โอ้โหไม่ติดไม่ติดอะทำไงดีรถสตาร์ทไม่ติดกิดกิดรถเป็นอะไรรถเป็นยานพาหนะประเภทหนึ่งครับผมที่ใช้ในการเดินทางเฮ้ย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 อะไรอะไรโอ้โห ไหลทำไมเนี้ oil มีอีกไหมเอ้ยแก๊สมีอีกไหมแก๊สแก๊สมาเมื่อไหร่จะได้ไปเนี่ยฮะมอเตอร์ไซค์เนี่ยอ่ะ hack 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 map hack map เอ้ยติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วโอ้โหกว่าจะได้เดินทางไหนแม่อย่างเงี้ย ค่อยเดินทางกันสนุกสนานหน่อยเป็นไงทุกคนบนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ไหมพี่กิตกับรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆของเขาเราก็เดินทางกันมาไกลกันมากๆแล้วทุกคนและพี่เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ให้ตามสัญญาเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหควันดำดูควันด้านหลังและดูตาของพี่โอ้โหเสียงรถดังมากแล้วไม่มีกระจกซ้ายกระจกขวาด้วยนะเราต้องออกมาตรงนี้เสียงรถดังมากเข็มไมล์บอกว่าวิ่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียบร้อยทุกคนตายตายโอกตายซะตายซะโอ้โหไม่น่ารอดอืมดับก่อนดับก่อนตั้งขาตั้งอืมตั้งขาตั้งโอเคไม่น่ารอดมาได้นะสภาพเนี่ยสภาพน่าจะตายอยู่นะกระเป๋ากระเป๋ายางยางยางอือหือนี่ก็เหมือนจะพังแล้วยางเนี่ยน้ำมันยังอยู่ในเกณฑ์ประมาณสักแปดสิบยี่สิบนะไม่งั้นมันสตาร์ทไม่ไปไปไปกันต่ออย่างดีนะว่ารถยังสตาร์ทติดไปต่อได้การชนกระต่ายนี่เป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะครับน้องๆกรุณาอย่าขับรถชนกระต่ายเอาละตรงนั้นอ๋อตรงนั้นเราเคยแวะแล้วนี่เฮ้ยใช่มันเป็นเหมือนเหมือนสะพานใช่ไหมนั่นน่ะโอ้ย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 นั่นน่ะมันเป็นเหมือนสะพานเป็นบ้านสองหลังสองฝั่งโอเคตรงนั้นเราเคยแวะแล้วเราก็จะผ่านไปแล้วรถคันนี้เร็วกว่าคันนั้นที่พี่ลองตอนตอน part ที่เท่าไหร่นะสามหรือสี่นะที่พี่ลองคันหนึ่งอ่ะเออคันนี้แรงกว่านะคันนั้นดูแบบขับเคลื่อนไม่ค่อยจะออกเลยแงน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 โอ้โหขับรถอย่างเท่น้องรักเป็นไงรถมอเตอร์ไซค์มันเฟี้ยวจริงๆเลยนี่ a dusty trip เมื่อไหร่จะมามอเตอร์ไซค์นี่ดูไว้เป็นตัวอย่างนี่มอเตอร์ไซค์ต้องงี้ต้องตั้งขาตั้งได้แล้วก็ เฟี้ยวๆเลี้ยวก็ล้มขนของน้อยๆแต่ขนของได้นานๆรักกันไม่ต้องมากมายแต่ขอให้รักกันไปในทุกๆวันแงนเอิมเอิมเอิมฟ้าเริ่มมืดแล้วอ่ะฟ้าเริ่มมืดแล้วน้องรักตั้งขาตั้งก่อนแล้วเอิมเอิมเรานอนตรงนี้เลยได้ไหมโอ้ยอ๋อเราสามารถนอนได้นะนอนนอนอย่างนี้นี่ไม่เรียกนอนนะ อันนี้พี่เรียกว่ายืนเฝ้ารถ มันจะเอาฮาไปไหนเนี่ยอ่ะเอาขาตั้งขึ้นไปเมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่รักเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่ชอบเรา เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีเพนซีเพนซีที่เป็นของเราพี่รู้สึกว่ามันช้ามากเลยขนาดมันร้อยสิบนะเนี่ยอันนี้เป็นรถเครื่องร้อยสิบซีซีขับรถด้วยโอ้โหเราสามารถเห็นใต้ รถของเราได้อย่างนี้เลยทุกคนก็สามารถโยกหลบคุณสามารถโยกหลบอะไรก็ได้ที่คุณอยากโยกหลบอย่างนี้แม้ว่าจะเป็นรถทรงเชงแต่ว่าประสิทธิภาพของมันนั้นสุดยอดไปเลยอ่ะเมื่อไหร่พี่จะเจออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยขับมานานมากแล้วเนี่ยแต่แต่ตอนที่เปลี่ยนรถจนถึงตอนนี้นี่คือยังไม่เจออะไรเลยอ่ะนี่มันกี่วันคืนจะผ่านไปกี่ฤดูจะผ่านมาเนี่ยฮะมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามาห่างเมินอยากจะกู้เงินส่งเจ้าลืมแล้วเพลงนี้มันเก่ามากแล้วร้องไม่ถูก <laughs> ไหนนะไม่มีสิ่งปลูกสร้างบ้างเลยเหรอเฮ้ยนั่นโอ้โห จะเรียกว่าสิ่งปลูกสร้างก็ไม่ค่อยจะเต็มใจเรียกมาสักเท่าไหร่นะแต่มันก็ยังเป็นสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้วก็ ค่อนข้างประหยัดน้ำมันอยู่นะเขาใกล้ไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยเบรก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 ปุ๊บคือเขาโอ้โหตาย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 ไหมล่ะดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนอ่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวพี่จะตายเอาหลายรอบแล้วนะ <laughs> ไหนขอส่องดูสักหน่อยด้านซ้ายไม่มีอะไรด้านหน้าด้านหน้าโอ้โหเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็ตรงนู้นเป็นเหมือนร้านที่เราแวะประจำอ่ะอืมดูต่อต่อไปก็จากตรงร้านใช่ไหมก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วจริงๆอ่ะเอาละไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้วเอาไว้พี่ว่าเราจบซีซั่นของทะเลทรายเอาไว้ตรงนี้พี่ว่าเราเจอแต่อะไรเดิมๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ซีซั่นอื่นบ้างซีซั่นของดินแดนแห่งหญ้านะ part ต่อไปแต่ว่าจะขึ้นซีซั่นใหม่วันไหนยังไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าทุกคนขอเข้ามาเยอะมันก็จะมาเร็วนะทุกคนโอ้โหหูหนวกกันไปข้างนึงเอาล่ะวันนี้ก็ขอจากไปก่อนนะทุกคนโอ้ยหูหนวกเรียบร้อยรถขับต่อไม่ได้แล้วแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ฮ่าฮ่ามีความสุขกันมากๆทุกคนรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย